เพื่อนๆ คะ เมื่อเรามีเว็บไซต์แล้วใช่ไหมคะ การที่เราจะหาเครื่องมืออื่นๆ ที่มาทำให้เว็บไซต์ได้ผลลัพธ์มากที่สุด ตอนแรกๆ เนี่ยเพื่อนๆ ต้องให้ลูกค้าของเรานะคะ ดึงดูดความสนใจโดยการเสนอให้เขาทดลองใช้ก็ได้ค่ะ อย่างเช่น ลูกค้าของครูคนหนึ่งเขาก็มีสินค้าที่เป็นมาร์คครูก็เสนอให้เขาเนี่ยแถมฟรีมาร์คเนี่ยให้คนอื่นไปใช้ โดยให้ลูกค้าเนี่ยจ่ายค่าชิปปิ้งเองเขาก็ให้ opt-in ต่างๆเนี่ยลูกค้าเจอแล้วก็อยากทดลองใช้ โดยแลกกับการที่ลูกค้าต้องกรอกอีเมล หรือว่า Messenger ของ Facebook นะคะ สามารถให้เขาลงทะเบียนผ่านตรงนั้นได้ หรือว่าลงทะเบียนผ่านไลน์ได้ พอเราได้ข้อมูลพวกนี้แล้วนะคะ ด้านล่างของข้อมูลพวกนี้เราก็ควรจะใส่เสนอแบบราคาพิเศษสินค้าตัวอื่นเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความรู้สึกว่าเอออยากทดลองตัวนี้ด้วย ซึ่งอาจจะเป็นราคาที่ถูกกว่าราคาปกติก็ได้ค่ะ ก็เช่นอย่างคุณรับสามมาร์กหน้าเนี่ยไปฟรีๆนะ และคุณก็ยังสามารถได้เซรั่มหนึ่งซองไปทดลองใช้ในราคา หนึ่งร้อย บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเขาไม่คลิกตรงนั้นก็ไม่เป็นไรค่ะ ให้เขาไปที่หน้าต่อไปเลยนะคะ หน้านี้เราก็เสนอสินค้าอีกตัวหนึ่งนะคะ บอกเขาว่าเซรั่มตัวเมื่อกี้อาจจะเป็นแบบว่าในปริมาณที่น้อย แต่ถ้าได้ขวดใหญ่ใช้ร่วมกับมาร์กอันนี้จะได้ผลประสิทธิภาพสูงสุดในการทำให้ผิวหน้าเรากระจ่างใสแล้วก็อ่อนเยาว์มากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดลูกค้ายังไม่สนใจอีกนะคะ ให้เขาไปอีกหน้าเพจหนึ่งว่าเขาเนี่ยเป็นผู้โชคดีร้อยท่านแรกเนี่ยจะได้ราคาครึ่งราคาของสินค้าเซรั่มตัวนั้นก็ได้ค่ะ ถ้าเขาตกลงที่จะซื้อก็คือให้เขาราคาพิเศษไป แต่ลูกค้าคนอื่นที่อยากได้แค่ฟรี Offer ที่เราให้คือมาร์กอย่างเดียวก็ไม่เป็นไร เราก็จะไม่ทิ้งเขานะคะ เราก็ให้เขาไปหน้าถัดไป ซึ่งเป็นหน้า tracking พัสดุนะคะว่าสินค้าจะจัดส่งวันนี้นะ แล้วเมื่อคุณได้รับแล้วเราก็ส่งอีเมลไปตอบรับว่า tracking number อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ลูกค้าคนอื่นที่เพิ่มสินค้าตัวอื่นเข้าไปแล้วก็รวมยอดให้เขาแล้วก็ให้เขาไปอยู่ที่จุดปิดการขายก็คือจ่ายเงินเราใช่ไหมคะพอหลังจากนั้นแล้วนะคะ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยติดตามผลด้วยนะคะ ไม่ว่าจะจากทางอีเมล หรือว่า Messenger หรือ ไลน์ ก็ตามนะคะ ถามเขาว่า สาม วันหลังจากนั้นนะคะ ว่าสินค้าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็สอนวิธีใช้อย่างอื่นไปด้วย เพื่อไม่ให้เขาลืมว่าจะได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะ ควรจะมาร์กตอนไหนมาร์กวิธีไหนเอาไปแช่เย็นก่อนไหมหรือยังไงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่งอีเมลหรือ Messenger หรือ ไลน์ เนี่ยไปสอนวิธีที่ทำให้เขาอาจจะสปาหน้าของเขาที่บ้านได้ เพราะว่าตอนนี้อาจจะเป็นช่วงกักตัว คนอื่นออกไปใช้บริการ facial ร้านเสริมสวยอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยให้มาทำสปาที่บ้านง่าย ๆ ได้นะคะ โดยใช้ร่วมกับมาร์กกับเซรั่มจะได้ผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนอื่นๆที่เขาจะลองใช้ สาม ชิ้นได้ผลประสิทธิภาพจริง ๆ แล้วเห็นอีเมลในการที่เราตามผลตรงนั้นนะคะ เราก็ส่ง Offer สินค้า product ตัวอื่นๆนะคะ เมื่อเพื่อนๆเห็น Data ว่าเอ้ยสินค้าพวกนี้เนี่ยเราตามผลแล้วมีลูกค้าตอบกลับที่เพจของเราหรือเว็บไซต์ของเราอีกเพื่อสั่งซื้ออย่างเงี้ยค่ะ เราก็สำรวจปริมาณว่าเดือนแรกสินค้านี้ได้รับความสนใจมันได้ผลจริงและลูกค้าติดใจมากเดือนที่ สอง เราก็พยายามที่จะเสนอสินค้าตัวใหม่ที่ใช้ร่วมกับสินค้าตัวนั้นนะคะ หรือว่าสินค้าตัวนั้นก็ได้ค่ะ แล้วก็เสนอราคาพิเศษไปให้ลูกค้า หลังจากนั้นเดือนที่สามเนี่ยเราควรวิเคราะห์แล้วค่ะว่าสินค้าตัวไหนที่ควรไปต่อและขยายตลาด แล้วก็ทำโฆษณา broadcasting ให้ลูกค้าคนอื่นได้เจอด้วย หรือว่าสินค้าตัวไหนที่ควรจะตัดไม่เอามาแบบเป็นสินค้าบริการในร้านของเราต่อไปนะคะ เราก็จะเกิดไอเดียตรงนั้นนะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นแผนการง่าย ๆ ที่เราสามารถใช้เครื่องมือพวกนี้ในการที่จะตามผลติดตามให้ลูกค้าของเราเนี่ยตามจำนวน Data ต่างๆ ในความสนใจ และหลังจากนั้นเราสามารถเอาข้อมูลตรงนี้นะคะ มายิง ad ที่ Facebook ให้เขาหาคนที่คล้ายๆ Data หนึ่งสอง เดือนที่เราติดตามมาก็ได้ค่ะ อาจจะไม่ใช่ลูกค้าคนเดิม แต่ให้เขาหา look alike นะคะ customer ของเราที่ลูกค้าที่คล้ายๆกับ Data พวกนี้นะคะ เราก็จะถึงกลุ่มเป้าหมายลูกค้าฐานแฟนของเราได้มาก แล้วก็จะมีประสิทธิภาพมากมายเลยค่ะ ในการใช้เครื่องมือต่างๆ ให้มันเป็นการนำเสนอสินค้าและบริการที่เยี่ยมยอดเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็ติดตามครูเจนนี่ได้ตามที่เพจนะคะ คือครูเจนนี่สร้างงานอดิเรกเสกเงินล้าน แล้วก็ที่ ไลน์ แอท Janistar TV นะคะ เพื่อนๆจะได้ข้อมูลอัปเดตเรื่อยๆที่มีสาระ แล้วก็ทำให้ประยุกต์ใช้กับสินค้าและบริการเพื่อนๆได้อย่างมีประสิทธิผลมากนะคะ จากการวิจัยของพวกเราแล้ว